สวัสดีครับ เช้านี้เช้ามืดวันนี้นะฮะมาอัปเดตทิศทางอากาศและเส้นทางฝนกันฮะ ศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนครับจนถึงพรุ่งนี้ฮะพรุ่งนี้คือ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฮะสองวันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ในฝนก็จะทรงเดียวกันนะฮะ มาเหมือนดีนะฮะแต่สุดท้ายก็เดี๋ยวมีเหตุผลครับโดยภาพที่พี่น้องเห็นกันอยู่นั้นคือทิศทางของสภาวะอากาศคร่าวๆนะฮะโดยบริบทโดยรวมที่จะมีฝนหรือให้เกิดเส้นทางฝนขึ้นในประเทศไทยของเรานะครับ ด้านบนนั้นพี่น้องดูด้านบนก่อนมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ทำให้เมฆฝนมากขึ้นตอนบ่ายค่ำดึกนะฮะ เขาวันนี้เขาก็ขยับมาอยู่ใกล้ๆฮะในบริเวณประเทศลาวตอนบน สำหรับด้านล่างขวามือนั้นก็มีแนวสอบของลมล่างฮะระดับเดียวกันทำให้อากาศนั้นยกตัวขึ้นฮะเกิดกลุ่มฝนมากมาย สุดท้ายเส้นทางฝนบางส่วนก็จะเป็นไปตามทิศทางลมบนที่ค่อยๆดันฝนเข้าไป ในประเทศของเรานะฮะตามลูกศรสีขาวนะฮะเห็นไหมครับ ย้ำเลยนะครับพี่น้องดูทรงลมเป็นหลักนะฮะแต่ แต่ขอโทษนะฮะก็จะบอกกับพี่น้องไว้เลยว่าทรงลมสวนกันไม่สามัคคีกันแบบนี้ฮะไม่ว่าหกเขมรตีลังกาแบบไหนอย่างไรก็แล้วแต่นะฮะ ฝนไม่มีทางได้น้ำมากมายเลยนะครับตามโมเดลที่ให้ไว้เยอะแยะไม่มีทางเลยนะครับเพราะความชื้นพอความชื้นได้นะฮะเมฆยกตัวขึ้นไปพอถึงระดับชั้นเย็นยิ่งยวดหรือ ห้าพัน เมตรในระดับ ขึ้นไปแทนที่ก็จะได้ฝนระดับปานกลางขึ้นไปฮะกลับโดนทิศทางลมบนที่มาจากทางด้านตะวันออกเป็นหลักนะฮะ ซึ่งช่วงนี้ยังเป็นลมแห้งวนออกจากขอบแอนตี้ไซโคลนิกนะฮะสไลด์ตัดฝนหนักหายหมดครับ ซึ่งสองวันมานี้การตกของฝนสวนทางกับการคาดหมายของโมเดลโดยสิ้นเชิงครับเดี๋ยวดูวันนี้อีกวันนะครับน่าจะคงทรงเดิมนะครับพี่น้องเพราะเส้นทางลมไม่เอื้อฮะดังนั้นทุกท่านคงได้ประจักษ์กันแล้วว่าฝนดีฮะ ฝนดีฝนได้น้ำนี่จะต้องมีแนวลมที่สามัคคีกันเท่านั้นครับโดยเราไปดูรายละเอียดพื้นลมกันเลยครับวันนี้ฮะ มาดูกันสิครับจากโมเดลพื้นลมล่างเติมความชื้นฐานฝนสูงจากพื้นนะ หนึ่งพันห้าร้อย เมตรหรือหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ วันนี้ยังคงไม่เปลี่ยนไปนะฮะเป็นทรงเดียวกับเมื่อวานเปียบเลยนะฮะคือช่วงเช้าถึงเย็นพัดเป็นทิศตะวันตกตะวันตกเฉียงเหนือแต่พอตกเย็นเท่านั้นนะฮะ จะเริ่มเห็นลมฮะผงกหัวขึ้นเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็มีกำลังดีขึ้นในช่วงค่ำถึงดึกนะฮะอีกเช่นเคยฮะ ตามแนวลูกศรสีดำเห็นไหมครับพี่น้อง ดังนั้นการดันความชื้นเข้าพื้นที่ให้อากาศยกตัวเป็นเมฆฝนก็จะเป็นในช่วงอะไรฮะ ช่วงบ่ายคล้อยเย็นเป็นต้นไปฮะต่อเนื่องค่ำดึกจนถึงรุ่งสางถ้าลมอ่อนนะฮะผมว่าก็ไม่มีทางฮะฝนก็จะหยุดหยุดตกตกหยุดหยุดเป็นปล่อยๆเท่านั้นนะครับพัดปกคลุมนะดังนั้น ลมมรสุมเนี่ยพัดปกคลุมภาคเหนือกลางอีสานตะวันออกและยังคงมีการพัดสอบเบียดกันของแนวลมล่างนะฮะ ดูด้านใต้นะพี่น้องที่พัดปกคลุมภาคใต้เป็นทิศตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือด้วยกำลังปานกลางฮะ โดยแนวลมนั้นก็ไปเบียดบั๊มและกับแนวลมล่างฮะที่พัดสอบขึ้นมาจากบริเวณเส้นศูนย์สูตรฮะ มาเบียดกันอยู่แถวแถวทะเลจีนใต้ทำให้ทั้งบริเวณนั้นก็มีการยกตัวของอากาศเกิดขึ้นนะก็เป็นเมฆฝนนะเมฆฝนมากมายตามตามที่เห็น ในที่เส้นลูกศรสีดำนะครับเห็นไหมครับพี่น้องโดยภาพถัดไปต่อไปนี้ก็เป็นลมฮะ เป็นลมที่เป็นปัจจัยต่อแนวโน้มทิศทางฝนนั่นก็คือลมบนห้าร้อยเฮกโตปาสคาลนะนำพาเมฆฝนโดยทิศทางในวันนี้ ฮะพี่น้องก็จะเห็นว่าแนวพัดของสายลมบนยังคงพัดเหมือนเมื่อวานฮะแต่แรงกว่าเมื่อวานนะวันนี้เสถียรมากกว่าเมื่อวานพัดเป็นทิศตะวันออกและตะวันออกเฉียงใต้ฮะผ่านประเทศไทยนะ ในทุกภาคนะเหนือกลางอีสานตะวันออกแล้วก็ภาคใต้ฮะตามแนวลูกศรสีแดงโดยพัดดันเมฆฝนที่เกิดจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบนนะฮะ ก็เข้าไปทางด้านอีสานนะภาคอีสานของเราแล้วก็จะเลยไปภาคเหนือหรือไม่ ก็จะถึงภาคเหนือภาคเหนือตอนบนด้วยแล้วก็พัดนำพาฝนเป็นลมใต้จากอ่าวไทยซึ่งพัดด้วยกำลังอ่อนนะครับพี่น้องจากอ่าวไทยพาฝนไปตกในพื้นที่ภาคกลางขึ้นไปสมทบด้วยแต่ด้วยเหตุพี่น้องดูขวามือฮะ มันก็จะมีลมตะวันออกก็คือลมบนเนี่ยมันก็คอยจะพัดตัด ตัดไอ้ตรงที่อ่า อ่าลมเดียวกันนะมันพัดขึ้นไปพาเมฆขึ้นไปจากอ่าวไทยแล้วก็มีลมอีกที่หนึ่งทางขวามือนะมันก็พัดตัดกันไปตัดกันมาเมื่อทิศทางลมมันเป็นแบบนี้ฮะเมื่อเมื่อทิศทางลมมันเป็นลักษณะแบบนี้เส้นทางฝนในเช้าวันนี้ฮะ วันที่ยี่สิบสี่จนถึงวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้านะต่อเนื่องไปวันที่ยี่สิบหกเนี่ยครับ ภาคเหนือก็จะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะฮะ ตกส่วนใหญ่ก็ได้แก่บริเวณจังหวัดที่แนวลมบนนะพาดถึงนะฮะถ้าความชื้นไม่หมดเสียก่อนก็คือเชียงรายพะเยาแพร่น่านอุตรดิตถ์พิษณุโลกและเพชรบูรณ์นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบนะหกสิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ก็ในพื้นที่จังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬนครพนมสกลนครอุดรธานีขอนแก่น และก็จังหวัดชัยภูมินะฮะ ภาคกลางก็จะมีฝนร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนใหญ่ตกในพื้นที่ราชบุรีพระนครศรีอยุธยาลพบุรีและก็สระบุรีฮะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบนะภาคตะวันออกฝนจะเยอะกว่าเขาเพราะมันมีแนวลมใต้ขึ้นไปเสริมแล้วก็ทางด้านตะวันออกพัดเข้ามาประจบกันเห็นไหมครับส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราด สำหรับภาคใต้ฮะก็จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ตกส่วนใหญ่ก็บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตนราธิวาสนะฮะ คลื่นลมในทะเลนะฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรฝั่งอันดามันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ